แล้วเนย์มาร์สตูมจังหวะนี้ไม่เหลือครับผมจังหวะนี้เนย์มาร์ลากมาสตูมโอ้โหไม่เข้าแต่ซ้ำไม่มีเหลือครับรีวิวครับพลังเนย์มาร์ Acceleration Burst สำหรับ Big Time เนย์มาร์ร่างนี้นะครับ overall ตันอยู่ที่ 107 เลยนะฮะและที่สำคัญวันพฤหัสนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Big Time เนย์มาร์เอ้ยแบบที่กับเมสซี่และก็ Big Time ซัวเรสนะครับโอ้โห บอกเลยว่าใครตามหา Big Time เก่งๆ ดีๆนะฮะต้องจัดเลยแพ็คนี้สำหรับบิ๊กเนย์มาร์ร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่ผมว่าเก่งมากๆนะก็เก่งที่สุดและ overall ที่มากที่สุดนะครับแล้วก็ไส้ในดีที่สุดนะผมว่าเล่นง่ายเข้ามือนะครับกับสไตล์อย่าง Prolific Winger ก็โอเคนะถ้าเป็นสไตล์นี้เนี่ยเราก็จะเล่นในตำแหน่งหลักๆ เลยก็คือปีกนะครับแต่ถ้าเอาไปเล่น AMF เนี่ยก็จะเป็น off style เนาะแต่ว่าจุดเด่นของเนย์มาร์ไม่ว่าจะร่างไหนนะครับก็คล้ายกันเลยนะก็คือในเรื่องของความพลิ้วครับผมความคล่องนะการไปกับบอลเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นจุดเด่นของเนย์มาร์ทุกร่างนะที่ไม่ว่าใครได้จับมาก็น่าจะชอบตรงจุดนี้แหละ ถือว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายนะผมว่าน่าจะเข้ามือกับใครหลาย ๆ คนเนาะก็อีกอย่างหนึงเนี่ยใครที่ชอบนักเตะสายแบบ skill นะ skill จัดๆเล่นท่าเยอะๆนะเนย์มาร์เนี่ยโคตรตอบโจทย์นะแต่ว่าด้วยความที่ตัวผมเองอ่ะอาจจะไม่ใช่สาย skill นะเวลากด skill เนี่ยก็อาจจะทำผิดทำพลาดจับหลุดจับรั่วบ้างนะผมไม่ใช่สาย skill แบบเล่น skill ทั้งเกมอย่างนั้นนะก็เล่น skill บ้างเป็นบางจังหวะอย่างเงี้ยครับก็แล้วด้วย skill พิเศษที่เป็น acceleration burst เนี่ยเอาจริงแล้วคือ acceleration burst นะเป็น skill ที่ดีไหมดีนะครับแต่ว่าเราต้องเลือกใช้ในจังหวะที่เหมาะสมเนาะถ้าเกิดพยายามกดตลอดหรือเล่นตลอดเนี่ยโอกาสพลาดมันเยอะต้องแบบว่าจับ จังหวะดีๆนะเพราะว่า skill นี้
Que no la puede desaprovechar.
มันก็เป็น skill move skill หนึ่งแล้วก็เหมือนพวก
Un comienzo fantástico de la mano de un jugador absolutamente fenomenal.
double touch หมักเซย เทิร์นแหละมันก็ต้องแบบว่าจับจังหวะ นะครับไม่ใช่ว่ากดตลอดมันจะติดตลอดนะตัวนี้นะรับรองเลยว่าระดับ
El pase llegó a sus pies tras una carrera muy inteligente.
meta นะสำหรับผมเลยนะเมสซี่ ซัวเรสเนย์มาร์
Suelen escasear, ¿eh?
ผมให้เนย์มาร์นะเป็นตัวที่ผมชอบที่สุด
Pero por ahora las han aprovechado.
ในแพ็คนะไม่ได้ชอบแบบว่าเฮ้ย
Una delicia verlos trabajar. El único pero que le veo, Carlos, a la estrategia es que los jugadores terminan.
ชอบใน เรื่องของชีวิตจริงนะแต่ว่าในเกมเนี่ย ผมชอบเขามาก ที่สุดนะเพราะว่าเล่นง่ายครับผมเป็นตัวที่เล่นลื่นอะพริ้วนะแต่ว่าจุดอ่อนของเนย์มาร์ไม่ว่าจะร่างไหนก็ยังมีความคล้ายกันทุกร่างนะก็คือในเรื่องของความแข็งแกร่งครับผมเป็นตัวที่บางนะจังหวะเบียดเบียดหรือจังหวะปะทะเนี่ยถ้าเกิดเจอกับเซนเตอร์ตัวแข็งๆหรือแบ็กตัวหนาๆอย่างพวกตูลามอะไรแบบเนี้ยก็มีจังหวะแพ้บ้างนะจังหวะยิงไกลเนี่ยก็ผมรู้สึกว่ายิงไกลเนี่ยยังไม่ได้คมแบบขนาดนั้นนะแต่
Solo una cosa, necesita reaccionar, reaccionar, esa es la palabra.
ว่าถ้าเป็นพวกยิงในกรอบเนี่ยเขาค่อนข้างคมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยลองดูจังหวะนี้นะโอ้โหเป็นไงซัดไกลครับไม่เข้านะอันเนี้ยแต่สำหรับเนย์มาร์ร่างนี้บางคนเอาไปเปรียบเทียบกับพวกเลเอาเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบนะเพราะว่าเลเอาเนี่ยอาจจะครบเครื่อง
Bueno, que ha calculado mal y ya está.
มากกว่านะ เพราะว่าเลเอาเนี่ยตัว ใหญ่แข็งแกร่งนะแล้วก็ลูกอากาศดีเนย์มาร์เนี่ยเห็นไหมลูกกลางอากาศเนี่ยอย่างเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ก็พลาดนะแต่ว่าจุดหนึ่งเลยที่ผมว่าเนย์มาร์ร่างนี้ทำได้ดีนะคือจังหวะทำชิ่งกับเพื่อนโอ้นี่
No es el fin del mundo.
acceleration นะแล้วก็ จ่ายบอลเนี่ยนะค่อนข้างดีแต่จังหวะเมื่อกี้ผมจ่ายเสียนะจ่ายบอลทำชิ่งกับเพื่อนดีนะ
En cuanto han recuperado la...
แล้วก็เปิดโหม่งอ่ะผมว่าดีกว่า
Era de esperar que pasara esto, ¿eh? Cuando juegan equipos de tan alto calibre.
ร่างเก่าๆนะร่างเก่าๆแบบพวกร่าง 101 101 102อะไรเงี้
Ahora queda ver una cosa. ¿Quién será el que aproveche mejor las oportunidades que consiga?
ย 103 น่ะดี กว่านะร่าง
Van a tener que poner toda la carne en el asador para salir
107 ดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าค่า พลังมันสูงกว่าเนาะสำหรับเนย์มาร์ผมมั่นใจเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับใครได้มาน่าจะเข้ามือแล้วก็เป็นตัวที่มีโอกาสเป็น
¡Está solo!
meta นะบางคนเล่นก็ ต้องบอกก่อนอย่างนี้นะ บางคนอ่ะก็ยกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยคือปีกระดับ meta เลยแต่บางคนอ่ะเขาก็ไม่ได้ชอบนะเพราะว่าเขาไม่ชอบปีกที่ไม่แข็งแกร่งนะดูจังหวะความเร็วนี่ดูนะเร็วไหมเร็วนะในการจังหวะเล่นจริงเนี่ยเร็วแต่ดูจังหวะนี้เห็นไหมเจอแบบคันนาวาโร่ตันแบบกระแทกปิวเลยนะเนี่ยนั่นคือยังจุดเสียของเนย์มาร์อยู่นะไม่ว่าร่างไหนนะแต่ว่าเล่นง่ายครับผมเข้ามือนี่จังหวะทำชิ่งกับเพื่อนเนี่ย feel แบบว่าเป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะยิ่งใครที่เป็นสาย skill เนี่ยสายพลิ้วสายคล่องนะโอ้โหแล้วดูครับคู่แข่งฟาวโอ้โหดูเสียบเนย์มาร์ผมล่วงอ่ะล่วงเลยนะใบเหลืองนี่ดูเนย์มาร์ครับลากเข้ากรอบเขตโทษแล้วจังหวะนี้ปาดโอ้โห ไม่ได้นะครับผมยิงไม่ดีเองแล้วดูจังหวะนี้ครับโซเลสลากมาโอ้โหหลบไปทีนึงเนย์มาร์เป็นไงเนย์มาร์กรอบเขตโทษสตูไม่เข้าแต่โอ้โหซ้ำได้ครับจริงๆแล้วเนย์มาร์ตัวนี้ผมได้มาตั้งแต่เซตแรกแล้วนะครับก่อนที่จะมา3 Big Time เซตนี้แหละสำหรับเนย์มาร์ผมการันตีเลยว่าตัวเนี้ยสำหรับผมนะคือ meta นะถ้าเกิดให้ผมให้คะแนนนะเต็ม 10เนี่ยผมก็ขอให้ระดับ 10 เต็ม 10 นะเพราะว่าเป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุดนะใน3 Big Time นะน่าจะเล่นง่ายเข้ามือแล้วก็เหมาะกับผมนะเร็วคล่องตัวครบเครื่องนะครับจบสกอร์ก็ดีนะแต่แค่เสียอากาศยานอย่างเดียว